คืนความสุขให้แฟนบอลหงส์แดงได้แน่นอน มองลิเวอร์พูลหลังจากโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มจนยับเยิน แต่รอให้ดี นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการพลิกสถานการณ์ที่น่าตื่นเต้นมากกว่าที่ใครคิด คืนความสุขให้แฟนบอลหงส์แดงได้แน่นอน มองลิเวอร์พูลหลังจากโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มจนยับเยิน แต่รอให้ดี นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการพลิกสถานการณ์ที่น่าตื่นเต้นมากกว่าที่ใครคิด เริ่มจากเรื่องราวสำคัญนี้ครับ ตั้งแต่วันที่ลิเวอร์พูลแพ้อย่างราบคาบในสนามเอติฮัดเมื่อสัปดาห์ก่อนพวกแฟนบอลหงส์แดงก็ดูเหมือนจะหายตัวไปจากโลกโซเชียลมีเดียทุกอย่างเงียบสงัดและเศร้าสร้อยราวกับว่าทีมถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปเสียเลยทีเดียวบรรยากาศโดยรวมก็หนาวเหน็บและหดหู่เอามากๆและนี่คือที่ที่ผมอยากส่งแรงใจไปยังเดอะคอปทุกคนนะครับคุณจะไม่มีวันโดดเดี่ยวเด็ดขาด In way You will never walk alone ขอให้เราพร้อมใจกันสู้ต่อไป หลังจากที่ทีมเสียท่าและแพ้ติดต่อกันไปถึง 5 นัดจาก 11 เกมแรกของฤดูกาล พวกเขายังถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่นำโด่ครองตารางทิ้งห่างอยู่ถึง 8 คะแนน ภารกิจในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกจึงยากขึ้นเป็น 2 เท่าบางทีอาจถึง 3 เท่าเสียด้วย เพราะทีมหงส์แดงไม่สามารถแพ้ได้เกินแค่ 1 นัดในเกมที่เหลืออีกเลยถ้าอยากรักษาตำแหน่งแชมป์เอาไว้ แต่เอาเถอะผมยังคงเชื่อมั่นในความสามารถพิเศษและระดับมาตรฐานที่สูงของลิเวอร์พูลอยู่ดี พวกเขาน่าจะรักษาตำแหน่งอยู่ในท็อปโฟร์ได้สบายๆและอาจจบฤดูกาลด้วยอันดับที่สูงกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วย นี่คือชัยชนะที่แท้จริงในสายตาผม เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและศักยภาพที่ยังคงแข็งแกร่ง แต่รอให้ดีนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจแล้ว เพราะถ้าพิจารณาจากสถิติในอดีตลิเวอร์พูลมักจะฟื้นตัวได้อย่างน่าทึ่งหลังจากช่วงตกต่ำเช่นเดียวกับฤดูกาลก่อนๆที่พวกเขาพลิกสถานการณ์กลับมาจากจุดที่ดูเหมือนหมดหวังนี่อาจเป็นโอกาสที่ทีมจะแสดงให้เห็นถึงอารมณ์หงส์ที่แท้จริง ตารางพรีเมียร์ลีกหลังจากเบรกทีมชาติครั้งนี้ไม่ได้หนักหนาสาหัสขนาดนั้นซะเลย ทีมจะได้พบกับฝ่ายตรงข้ามอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ เย้า เวสต์แฮมยูไนเต็ด เยือน ซันเดอร์แลนด์ เย้า ลีดยูไนเต็ด เยือน ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน เย้า ท็อตแนมฮอตสเปอร์ส เยือน วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ เย้า ลีดยูไนเต็ด เย้า และฟูแล่ม เยือน นี่คือ 9 นัดถัดไปในลีกที่เปิดโอกาสให้ลิเวอร์พูลเก็บคะแนนได้แบบกอบก่ายเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นเหย้าที่สนามแอนฟิลด์ซึ่งเป็นด่านปราการสำคัญที่มักจะช่วยทีมฟื้นฟูสภาพได้เสมอ ลองนึกภาพดูสิถ้าทีมชนะเกมเหย้าส่วนใหญ่ พวกเขาคงพลิกกลับมาเป็นผู้นำตารางได้อีกครั้งแน่นอน ในส่วนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนั้นยังคงดูสดใสและไม่น่ากังวลอะไรเลย ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่เชี่ยวชาญในการแข่งขันทั่วยุโรปมากที่สุดของเกาะอังกฤษและคาดการณ์ได้ว่าพวกเขาจะจบใน 8 อันดับแรกของกลุ่มได้อย่างสบายๆ ก่อนที่จะเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยไม่ต้องเล่นเพลย์ออฟอีกด้วย นี่คือความแข็งแกร่งที่มาจากประสบการณ์หลายฤดูกาลและอาจเป็นตัวช่วยให้ทีมรักษาแรงจูงใจในการแข่งขันระดับโลกเอาไว้ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป เพราะถ้าทีมล้มเหลวในยุโรปด้วยละก็มันอาจส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวในลีกเลยทีเดียว แต่ผมเชื่อว่าไม่ใช่แบบนั้น เพราะลิเวอร์พูลมีนักเตะระดับโลกที่พร้อมจะพิสูจน์ตัวเองให้เห็น เดือนมกราคมที่จะมาถึงนี้ตลาดซื้อขายนักเตะจะเปิดขึ้นอีกครั้ง และข่าวลือก็บอกว่าทีมหงส์แดงกำลังจะได้ปราการหลังคนใหม่มาช่วยเสริมแนวรับที่อ่อนแอ ด้วยเหตุนี้ผลงานในครึ่งฤดูกาลหลังน่าจะสดใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และนำความสุขกลับมาสู่แฟนบอลหงส์แดงอีกครั้งแน่นอนครับแต่รอให้ดี นี่อาจเป็นจุดที่มันกลายเป็นเรื่องถกเถียงได้ เพราะบางคนอาจสงสัยว่าการเสริมทีมในช่วงกลางฤดูกาลจะเพียงพอ หรือไม่หลังจากที่ทีมเสียประตูไปเยอะขนาดนี้ ที่มาของภาพ รอยเทอร์ส ตอนนี้คุณคิดว่าลิเวอร์พูลจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือเปล่า คุณเห็นด้วยกับการคาดการณ์ของผมหรือไม่ หรือบางทีคุณมีมุมมองที่แตกต่าง เช่นการเสริมทีมอาจไม่ใช่คำตอบสุดท้าย บอกความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับมาถกเถียงกัน